In this night of starry sky, my baby.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสี่คนนะคะ จะมาถ่าย vlog บางแสนหนึ่งวันนะคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ครับ
มึงพูด ดิ
ฮะเอาชื่ออะไรอ่ะ
มึงชื่ออะไร
โอเค
ชื่ออะไร
ล่ะ
อ๋อ
อ่ะปุระเชษฐ์
ชื่อป่วยเฮครับ
เตวิทครับผม
มิกามอนครับ
ภูสยาค่ะ
โอเค โอเค วันนี้ vlog 1วันนะครับ เราจะไปบางแสนกัน ตอนนี้เวลา 11:30 แล้วผมว่าเราจะไปหาของกินกันก่อน เจอกันที่ร้าน Twenty แซ่บครับผม
ไปกันเลย
ไปกันต่อ
Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower in bloom. Can I call you Rose? 'Cause your fragrance takes over the room. Darling.
โอเคครับ ตอนนี้เราถึงร้าน Twenty แซ่บแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้อีกคนไปจองโต๊ะอยู่ครับ
โอเค เข้าร้านกันดีกว่า
เนี่ยไม่เป็นไรหรอก
ชีวิต
ตอนนี้อาหารเราก็มาใกล้จะครบแล้วนะคะ ตอนนี้ของหนูเหลือข้าวผัดทะเลค่ะ โจนของโจเหลือเท่าไหร่ เหลืออะไรบ้าง
เหลือ
เหลืออะไร
สปาเกตตี้ ผัดขี้เมาผัดไทยกุ้งสด แล้วก็
มีไส้กรอกไหม
ไส้กรอกใช่ มาแล้ว
โอเคค่ะ งั้น
แล้วสามชั้นทอดน้ำปลา
สามชั้นทอดน้ำปลา อันนั้นหรือเปล่า อันนั้นคืออะไร
ไม่
โอเค
อันนี้ไก่มะนาว
งั้นเดี๋ยวเราก็ขอกินก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วค่ะ เช็คบิลเสร็จแล้ว ทั้งหมด 880 บาทค่ะ
ครับ
ครับคุยอะไรครับ
เราไป
ไปอควาเรียมกันต่อ
อควาเรียมกันต่อ
ไปเลย เรียนมุกโฟฟ้าโตบ้า
ตอนนี้นะคะเราถึงที่อควาเรียมบางแสนแล้วนะคะ
มอบู
ใช่แล้วเราถึงมาบูแล้วอควาเรียม
ตอนนี้กำลังเดินไปหันให้มันยาวขึ้นหน่อยได้ไหม จะได้เห็นชิงจุนด้วย
เดี๋ยวเดินไป หน้าทางเข้ากัน เดี๋ยวแล้วทำไมไม่เลี้ยวข้างหน้ามาเลี้ยวมาตรงนี้
โอเค ตอนนี้เรากำลัง <laughs> อ้าว
พูดอะไรแบบชิวๆอ่ะเหี้ย พูดแม่งสารพัดสารเพ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่อควาเรียมนะคะกำลังจะเดินไปซื้อตั๋วค่ะ
ค่าเข้าคนละปกติแล้วจะเป็นคนละ80 บาท แต่ถ้ามีบัตรนักศึกษาจะลดเหลือ40 บาท
ถ้าไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษามาก็เอาบัตรให้เขาดูก็ได้นะคะ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศหน้าที่จำหน่ายตั๋วเข้าชมนะคะ ตอนนี้กำลังจะซื้อตั๋วนะคะ
ไปกันต่อ
เราก็ซื้อตั๋วกันเสร็จแล้วนะคะ จะได้เป็นบัตรนี้นะคะ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนนะคะ แค่ชูบัตรนักเรียนพร้อมกับ ไม่รู้อะพร้อมกับอะไร แต่ว่า ถ้าชูบัตรนักเรียนเราก็จะได้ส่วนลดเหลือ40 บาทนะคะ
โอเค อันนี้โซนแรกนะครับผมสีสันแห่งท้องทะเลนะครับ
เข้ามาแล้วจะเจอตรงนี้ตรงแรกเลยครับ
โอเค ไปดูข้างหน้ากันต่อ
เราเจอเรียมกันไป
นี่ครับ อันนี้เป็นปลากระพงหางเหลืองนะครับ
Do ba do ba do do ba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  do boo do
นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่กับปลาตะคองเหลืองนะครับ
เนี่ย
A do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do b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 a do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do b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 a do a do ba do ba do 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 ba do. Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do.
ตอนนี้นะคะเราเดินผ่านโซนแรกมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปโซนใหม่นะคะ
ใช่
บรรยากาศโซนใหม่ก็ค่อนข้างโปร่งใส
ทางออกสู่อิสรภาพ
สว่างมาก
อันไกลโพ้น
ไปกันต่อ ศูนย์เรียนรู้ ใต้ทะเลบางแสน
ท้องทะเลมันใหญ่มากเลยนะมึง มันใหญ่มาก
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเข้าไปสู่โลกใต้ท้องทะเลนะคะ อยู่ที่ด้านหน้าสุด
เรียนรู้โลกใต้ท้อง เครียด
ไปกันต่อ
ไปกันเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับโซนที่2กันแล้วนะครับ
ไปโซนมหาสมุทร
มหาสมุทร ไป เออเชี่ยพูดเชี่ยอะไรวะ
ไปข้างหน้ากันต่อ
อันนี้โซนที่2โซนที่2ครับ ถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายทุกคนไปอ่ะแล้วเอามารวมๆกัน
ไม่เอาเบื่อแล้ว มันแยกย้ายเกิน ทางเข้าแล้วครับโซนที่4ไม่ค่อยมีอะไรนะ โอ้ย อุ้ยฝูงปลาฝูงปลา เรากำลังจะไปตอนนี้ แสงแห่งท้องทะเลครับ ปะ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  อ๋อยัง
แบบมีขิงแล้วมีเจ๊ขิงกลับอะไรเงี้ย
เนี่ยหมดเลยถ่ายรูปเนี้ยถ่ายรูปตลอดอะ จริงว่างหนึ่งวันไม่มีอะไรเลยอาจารย์ อ้าว
เข้าสู่โซนที่6ครับผมแสงอัญมณีแห่งแสงท้องทะเล
โห ไม่น่าใช่นะ แห่งมหาสมุทรครับอัญมณีแห่งมหาสมุทรครับแมงมั่วจริง
ทะเลอันดามันเลย
เฮ้
อันนี้มหาสมุทรแปซิฟิกนะ
ป้าโถเพื่อนปานิโมนั่นเนี่ยนะ
เนี่ยผมใช้ไฟฉายขยายส่วนนะมันเลยลดเหลือแค่นี้
เพื่อนปานิโมนั่นน่ะ
ตอนนี้เรามาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับผมอยู่กับทะเลโอนิกาวะ ไปกันต่อ
เรา
อันนี้นะครับเหมือนหลอกลวงกันเลยครับผม
ทะเลแดงครับแต่ตอนนี้พายุเข้าครับ
นี่ครับ ทะเลแดง ทะเลแดงนะครับ
ตอนนี้พายุเข้าอยู่ครับน้ำขุ่นนิดหน่อย
ทะเลแดงจริงหรือเปล่า
ได้ไหมได้ไหม
โอเคตอนนี้เรากำลังลงไปสู่ อุโมงค์นะครับ
โซนต่อไปก็ได้
โซนต่อไปเป็นอุโมงค์อันนี้เป็นเหมือนโถ นะครับ นี่มึนหัวมากเลยนะครับ มุมกล้อง คนดูนี่ก็น่าจะมึนหัวน่าดูเลยนะ
อาจารย์น่าจะบ่น ทุกคนด้วย เพราะมันเป็นทางเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะไปโซนต่อไปครับ เป็นอุโมงค์ใต้ทะเลนะครับ
หุบปากไม่ได้เหมือนมึงเลยวะ สะดุดติด
หมดแล้วนะครับ โซนสุดท้ายออกมาแล้ว ตอนนี้
ทางออกแล้ว
อยู่ทางออกแล้ว ก็ทางออกก็จะมีของชำร่วยเหรอ ใช่ไหม
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราจะไปลงที่หาดกันต่อ หลังจบจากอควาเรียมนะ ตอนนี้สภาพแต่ละคนดูเหนื่อยดีนะครับ ไปกันต่อ โอเค ตอนนี้เรามาถึงหาดแล้วนะครับ อากาศ เย็นสบายดี นี่เราจะหาที่นั่งกันต่อ
อืม
<laughs> สภาพแต่ละคนนะครับ
ง่วงนอน
สุดยอด ไปหาที่นั่งกันดีกว่า
กูยังไม่เอาดีกว่าเนาะ
ตอนนี้
เดี๋ยวหิวแล้วค่อยไป
เราได้ที่นั่งกันแล้วนะครับ
ถึงบางแสนก่อนไหมแล้วพวก
คนละ50 บาท สภาพแต่ละคนดูไม่ได้เลยนะ อร่อยไหมครับ กินอะไรอยู่เหรอ
กินเนื้อจระเข้
กินปลาส้ม
นี่ครับ ปลาส้มนะครับ
ฉลากอะไรของแม่ไว้สัตว์
ครับ
ฉาก
เหยาะน้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อย
ฉลาดหรือเปล่า
ครับผมคำใหญ่ๆเข้าปาก
สงสัยโดนหวยกินว่ะแม่กู
อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
อร่อย
ไม่
นี่ครับ ไปครับคำโตๆ
เอาอะไรแกะหางกุ้งเองนะ หรือมึงจะกินไปทั้งหาง มึงจะกุ้งตัวใหญ่เกินไป เอา
เหมือนหอยนางรมเลยนะครับ
หมุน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 
ชีส
โง่
3:47น่าเบื่อ
ยังนั่งชิวกันก่อน
เอ้ยมึงกินอะไรนะถ่ายไม่หยุดเลย
คิดมันว่าผมเบี้ยวอ่ะ ผมแค่เป็นหนึ่งเดียวกับกล้อง
เดียวแต่แดก
ตอนนี้เวลา 14:20 น.นะครับ
16ไอสัตว์
เรากำลังเตรียมตัว ไป เขาสามมุกกันนะครับ
หอยหมดแล้วหอยหมดแล้ว
ไม่รู้ เตรียมตัวจริงหรือเปล่ากำลังเก็บของเข้าท้องอยู่นะครับตอนนี้
ขยันแดกด้วยไอ้เหี้ย
อร่อย
แดกได้ไงวะไอ้เหี้ยยัดไม่ไหว
โอเคตอนนี้เรา ถึงเขาสามมุกแล้ว อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ หันมาสิ ครับ <laughs> นะครับทำอะไรกันอยู่ครับแอบแซบนะครับตอนนี้แอบแซบนะครับ
แอบแซบไม่ให้ลิงเห็นค่ะ
ครับวิวยามเย็นก็ประมาณนี้นะ แดดแรงดี ลมเย็นสบาย โดดไหมโดดแล้ว
เนี่ยเว้ยฟ้าร้องแต่เมื่อกี้ละ
ก่อนจบบล็อกวันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ฝนตกครับ เปียกครับ
มีวี่แววว่าฝนจะตก
ถ่ายไปเถอะ
กูเตรียมต่อสู้อยู่
อันนี้ไม่ต้องมีคลิปเสียงก็ได้ แค่ถ่ายวิว ว่าเรามาแล้ว โอ้ my god
อ่ะนะ เกิดเหตุระทึกนะครับ
เขาขอโทษ
โห
ช่วยด้วยหลัง เดี๋ยวมี
โหพี่อุ้ยเสื้อกู
เชี่ยกว่า แม่งจะแดกหมดไอ้สัตว์
เนี่ยแล้วกูจะกลับไงอ่ะ
เฮลมี
เฮ้ยก็ขึ้นรถไปก่อนเอากุญแจรถก่อนเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มันหาของ
มีเฮียแม่งขู่กูอีกไอ้สัตว์ตัวเนี้ยเดี๋ยวกูยันไอ้สัตว์ มึงดูมันปาหมวกกูดิเฮีย
เออมึงเห็นเสื้อกูด้วย
กูบอกแม่กูแน่เฮียมึงเจอกูแน่กูฟ้องแม่กูแน่สัตว์ ฟ้องแม่กูแน่มึงจำไว้เลย
ทำไมอ่ะรูปบอกทำไมไม่เคยเห็นอ่ะ
เคี้ยวไงวะ
มึงคอยดูกูฟ้องแม่กูแน่ โดนลุมมึงกูวิ่งกระเจิงมึง
ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ดุน
มุดเรากลับมาดีกว่า
กูแจ้งตำรวจแน่มึงขู่กู
ไม่เมื่อไหร่จะกินเสร็จ
เมื่อไหร่มึงแดกเสร็จอ่ะ
มึงขู่กูต่อหน้าบุคคลที่สามมึงโดนแน่
ไม่ไอ้เหี้ย
อ้าวเฮียมีแบ่งเพื่อนกินด้วยสัตว์
โอ้ยหุยหุยหุย กูไม่ได้แย่งแดกมึงอะแย่งของกูแดก
ไปแล้ว
โหนั่ง
เออนี่ซะด้วย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มันปนกัน มันปนกัน มึงทำตัวใหญ่ๆไว้มึงทำตัวใหญ่ๆไว้ กูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ
ต่อยกับลิงเฮีย มึงแดกแล้วมึงก็เยี่ยวเนี่ยนะ ห้องน้ำก็มีนั่นน่ะ เดี๋ยวกูเอาน้ำในห้องน้ำออกมาล้างรถด้วยไอ้เฮีย
กูฟ้องแม่แน่
<laughs> ไอ้เฮียนี่มึงนักเลงนะไอ้สัตว์ตัวเนี้ยไอ้เฮีย
โอเคครับผมตอนนี้ลงมาจากเขาสามมุกละพอดีว่าตอนแรกว่าจะไปเปิดคลิปไปปิดคลิปที่เขาสามมุกแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เราโกลิงนะครับมันขึ้นรถไปกินอาหารในเดี๋ยวไปปิดกันที่อ่างศิลาก็ได้ไม่มีสะพาน พอปิดได้มีวิวข้างหลังเดี๋ยวปิดคลิปมาตรงนั้นดีกว่าตอนนี้เราขี่รถอ่างศิลากันไปกันเจอกันต่อครับผม โอเคครับผมจบไปแล้วนะครับกับ vlog วันนี้นะครับ ก็มีหลายอารมณ์มากเมื่อกี้ก็หนีลิงมานิดหน่อย
จริงครับจริงครับ
เดี๋ยวสถานที่ต่อไปก็เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วครับผมตอนนี้ฝนไล่ตูดมาละ เจอกันดีกว่า ลาก่อนครับบ๊ายบาย จอย